ซึ่งฝ่ายกัมพูชาเนี่ยท่านผู้ชมครับ ก็กำลังเล็งนะฮะเรื่องของรถถังรถยานเกราะของเราอยู่ฮะแต่ว่าในช่วงเวลานั้นเนี่ย เนื่องด้วย ว่าที่ทหารไทยเนี่ยก็มีประสบการณ์ในการรบนะครับก็เลยไม่ผีผามฮะเอารถยานเกราะหรือแม้แต่รถถังนะฮะตะเวนเข้าไปยังพื้นที่ช่องอานม้า
Audio Jungle.
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับผมแจ็ค Sniper ครับวันนี้ก็มีเรื่องของประเด็นข่าวร้อนฮะในช่วงยามบ่าย นำมาเสนอกันครับล่าสุดเนี่ยก็มีการปรากฏข่าวที่มาจากเพจ Army Military Force นะครับก็ได้มีการรายงานถึงสถานการณ์ล่าสุดนะที่ทหารไทยเนี่ย นำเรื่องของรูปภาพครับอาวุธตัวหนึ่งที่ยึดได้ หลังจากที่หน่วยรบพิเศษนะฮะประมาณสามหน่วยเนี่ยที่มาจากกองทัพเรือก็หน่วยหนึ่งแล้วก็ป่าหวายหน่วยหนึ่งแล้วก็มีชกเก้าสิบหน่วยหนึ่งฮะที่มีการบุกเข้าไปปฏิบัติการนะฮะในพื้นที่เนินหกเจ็ดเจ็ด ก็คือบริเวณที่ช่องอานม้านั่นเองท่านผู้ชมครับแต่ว่าเราเนี่ยได้มีการยึดพื้นที่กันมาครับตั้งแต่ ในช่วงสองวันที่ผ่านมาแล้วก็มีการสถาปนาเป็นพื้นที่ความมั่นคงฮะเป็นที่เรียบร้อยแล้วชักธงชาติทีนี้ปรากฏว่าหลังจากที่เรายึดแล้วครับก็ยังไม่ได้มีการเผยแพร่ภาพหลักฐานอะไรขึ้นมาฮะจนกระทั่งวันนี้ฮะ เพจดังกล่าวก็ได้มีการนำอาวุธตัวหนึ่งท่านผู้ชมครับนำมาโชว์ ตรงนี้ก็จะเป็นขีปนาวุธที่ใช้สำหรับการต่อต้านรถถังนะฮะซึ่งเรียกว่ามันเป็นขีปนาวุธ ใน Gen ห้า Gen ห้าเนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวใหม่ล่าสุดนะท่านผู้ชมใหม่ป้ายแดงเลยฮะ ที่ได้มีการนำมาโชว์นะครับเรียกว่าเพิ่งเปิดตัวเมื่อปีที่แล้ว ขีปนาวุธต่อต้านรถถังดังกล่าวมีชื่อว่า จี เอ เอ็ม หนึ่งศูนย์สอง แอล อาร์ Made in China ครับถูกทหารไทยเนี่ยท่านผู้ชมครับ บุกยึดได้เป็นจำนวนมาก และขีปนาวุธดังกล่าวท่านผู้ชมครับอย่างที่กล่าวว่าเพิ่งเปิดตัวสดๆร้อนๆนะฮะในช่วงปีที่ผ่านมา ตรงนี้ถือว่าเป็นการไปค้นพบแล้วก็ทำการยึดอาวุธหนักที่ทันสมัยที่สุดนะฮะในพื้นที่แนวสนามรบ ขีปนาวุธต่อต้านรถถังแบบ จี เอ เอ็ม หนึ่งศูนย์สอง แอล อาร์ ท่านผู้ชมครับมันก็เรียกว่าได้รับแรงบันดาลใจนะฮะถ้าพูดเป็นเพราะๆนะก็พูดอย่างนี้หรือถ้าพูดเป็นภาษาวัยรุ่นก็บอกว่า Copy มา Copy มาจากขีปนาวุธต่อต้านรถถังฮะ เอฟ จี เอ็ม หนึ่งสี่แปด Javelin ที่มาจากอเมริกาเพราะว่าลักษณะของมันเนี่ยนะฮะก็คล้ายคลึงกัน แต่ว่าขีปนาวุธ จี เอ เอ็ม หนึ่งศูนย์สอง แอล อาร์ ก็มีการผลิตนะท่านผู้ชมโดยบริษัทอาวุธชั้นนำของจีนฮะ ที่มีชื่อว่า Poly Technology นะครับแล้วก็มีการเปิดตัวครั้งแรกในงานนิทรรศการ อาวุธยุทโธปกรณ์ฮะ อี เด็ก ประจำปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งก็มีการประเมินเรื่องของราคาต่อลูกนะฮะก็อยู่ที่ประมาณสัก หนึ่งแสน หนึ่งหมื่นสองพัน เหรียญนะฮะถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ตกลูกละประมาณ สามล้านห้าแสนบาทท่านผู้ชมครับต่อหนึ่งชุดนะ แต่สำหรับขีปนาวุธที่ทหารไทยเนี่ยมีการยึดมาได้นะท่านผู้ชมก็คือ จี เอ เอ็ม หนึ่งศูนย์สอง แอล อาร์ นั้นก็ถูกจัดเป็นขีปนาวุธที่ใช้สำหรับการต่อต้าน พวกรถถังนะฮะใน Gen ห้า ซึ่งแต่ละลูกเนี่ยก็มีน้ำหนักอยู่ที่ประมาณสัก ห้าสิบสอง กิโลกรัมนะฮะซึ่งมันก็เป็นขีปนาวุธ ในตระกูลขีปนาวุธต่อต้านรถถัง จี เอ เอ็ม สิบ เอ็กซ์ แต่ว่ารุ่นนี้ฮะที่ทหารไทยเนี่ยมีการเข้าไปยึดมาได้ ก็ถือว่ามันก็มีความทันสมัยนะครับมีระบบที่เรียกว่าปล่อยแล้วลืม Fire and Forget แล้วก็ยังเป็นอาวุธ หลากหลายวัตถุประสงค์นะครับที่มีหัวรบนำวิถีขั้นสูงแล้วก็มีความแม่นยำสูงมากซึ่งสามารถใช้ในโหมด Lock on After Run นะฮะหรือ Man in the Loop นะครับเพื่อการเลือกเป้าหมายใหม่กลางอากาศก็ได้ ขีปนาวุธต่อต้านรถถังนำวิถีในปัจจุบันนี้ก็ถือว่ามีศักยภาพในการโจมตีเป้าหมายได้อย่างหลากหลาย โดยจะสามารถนำไปเล่นเป้าหมายอื่นๆก็ได้ครับที่มีประสิทธิภาพเช่นฐานที่มั่นทางทหารรถยานเกราะนะฮะเรือรบ ขีปนาวุธดังกล่าวเนี่ยไม่ได้จำกัดเฉพาะรถถังเท่านั้นนะฮะแต่สามารถโจมตีเป้าหมายได้ทุกเป้าหมายที่อยู่ในวิสัยการโจมตีและขีปนาวุธแบบนี้ท่านผู้ชมครับถ้าหากว่าดูตามสเปคของมันเนี่ยฮะมันก็ สามารถสอยเป้าหมายได้ในระยะหวังผลเลยฮะท่านผู้ชมสิบกิโลเมตรนะฮะสิบกิโลเมตรอัพขึ้นไปอาจจะมีบวกลบนิดหน่อยแต่ว่าหวังผลเนี่ยก็คือระยะสิบกิโลเมตรครับถ้าโดนไปเนี่ยนะฮะพังอย่างแน่นอนฮะทีนี้ทหารไทยเนี่ยก็มีการเข้าไปปรากฏว่ายึดเข้ามาที่เนินหกเจ็ดเจ็ด ซึ่งฝ่ายกัมพูชาเนี่ยท่านผู้ชมครับ ก็กำลังเล็งนะฮะเรื่องของรถถังรถยานเกราะของเราอยู่ฮะแต่ว่าในช่วงเวลานั้นเนี่ย เนื่องด้วย ว่าที่ทหารไทยเนี่ยก็มีประสบการณ์ในการรบนะครับก็เลยไม่ผีผามฮะเอารถยานเกราะหรือแม้แต่รถถังนะฮะ ตะเวนเข้าไปยังพื้นที่ช่องอานม้า เราก็ต้องการพูดมันเห็นภาพนะท่านผู้ชมก็คือตรงบริเวณตลาดอานม้านั่นแหละหรือตรงอนุสาวรีย์ตาอมนะฮะหากว่าเราเนี่ยมีการผีผามเข้าไปฮะตรงนั้นเนี่ยในขณะที่เรายังไม่สามารถยึดเนินหกเจ็ดเจ็ดได้นะผมก็มักจะกล่าวอยู่เสมอว่าเขมรเนี่ยมันอยู่ในที่สูงข่ม ถ้าหากว่าเรามีการนำเรื่องของรถถังนะฮะเข้าไปมันก็จะมีการนำเรื่องของปลสครับในอดีตเนี่ยก็ซันโวจากที่สูงฮะลงมายังพื้นที่ด้านล่าง แต่ก็ไม่คิดว่าท่านผู้ชมครับ เขมรเนี่ยมันจะมีขีปนาวุธต่อต้านรถถังที่มีความทันสมัยนะในเจนห้าที่เทียบเคียงกับเจฟลินในฝั่งของอเมริกา หรือแม้แต่ เอ็น รอ ฮะที่มาจากอังกฤษ ตรงนี้เรียกว่ามันเป็นการเซอร์ไพรส์เราเป็นอย่างมากนะฮะ ท่านผู้ชมคิดดูนะ ถ้าหากว่าเรายึดเนิน หกเจ็ดเจ็ด ไม่ได้นะฮะ ทีนี้หากว่าเราเนี่ยมีการส่งรถถังนะ VT สี่ เข้าไปนะครับ หรือจะเป็นรถยานเกราะเข้าไป เลื้อยลุกเข้าไปยังในเขต อนุสาวรีย์ตาอมนะฮะ เลยเขตตรงนั้นไปเนี่ย ไปยังพื้นที่ใกล้เคียงกับเส้นแบ่งเขตกัมพูชา ท่านผู้ชมคิดว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นฮะ ฐานกัมพูชาเนี่ยก็จะมีการส่องเป้าได้อย่างโอ้โห เก็บสกอร์กันทีละคันสองคันกันเลยฮะ เขาก็หวังอย่างนั้นนะฮะ แต่ว่าทหารไทยเนี่ยก็ไม่ได้ผีผามนะ ดังที่ผมกล่าว ก็ทำการยึดพื้นที่สูงข่มก่อนนะฮะ ก่อนที่จะมีการเปิดปฏิบัติการทางทหารอื่นๆ โดยเฉพาะในที่ ต่ำนะฮะ นั่นก็คือบริเวณพื้นที่อนุสาวรีย์ตาอมขึ้นไป และณขณะนี้ฮะ ปฏิบัติการทางทหารเนี่ยก็จะเกิดขึ้นที่เนิน ห้าร้อยฮะ สถานการณ์ล่าสุดเนี่ยก็คือว่า เรายังคงไม่สามารถที่จะดำเนินการยึดเนินห้าร้อยได้นะท่านผู้ชม แต่ก็คิดว่าอีกไม่นานฮะ เราก็คงสามารถที่จะยึดเนินห้าร้อยได้ ทีนี้หากว่าเราสามารถยึดเนินห้าร้อยได้ ผมก็เชื่อว่าอีกหน่อย พื้นที่ด้านล่างเนี่ยหวานเจี๊ยบครับ ก็เป็นหน้าที่ของทหารไทยแล้ว แต่ว่าอย่างน้อยที่สุดครับท่านผู้ชมเราก็ได้ของฟรีมานะฮะ ถ้าดูจากภาพแล้วเนี่ย โอ้โห มันก็น่าจะมีด้วยกันทั้งสิ้นเนี่ย ห้าลูกนะ สำหรับขีปนาวุธจีนฮะ แล้วก็มีแท่นปล่อยอีก มันก็เลยเกิดการตั้งคำถามว่าของฟรีหรือเปล่า หรือเขมรเนี่ยมันมีการซื้อมาครับ เพราะว่ามันเคยตกเป็นกระแสข่าวท่านผู้ชมครับ ในช่วงเดือนมิถุนายนฮะที่มีการบ่งบอกว่า เครื่องบินลำเลียงขนส่งนะฮะ วาย สองศูนย์ เนี่ย เป็นเครื่องบินขนส่งทางทหารของจีนฮะ มีการขนส่งตู้คอนเทนเนอร์นะครับ มาถึง สี่สิบสอง ตู้ แล้วก็นำมา standby อยู่ที่สีฮานุวิลนะท่านผู้ชมยังพอจำข่าวตรงนี้ได้ไหม ก็แปลว่าอาวุธของมันเนี่ยยังคงมีอีกเยอะครับ ก็นำมาเป็นประเด็นข่าวท่านผู้ชมครับ สวัสดีครับ